พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า เราเข้ามาสู่วันอังคาร และในบทอ่านที่หนึ่งนั้น เราก็จะเห็น ว่า พระเจ้าไม่หมดความอดทน เวลาที่เห็นชาติอิสราเอล ประสบกับหายนะ เพราะการที่ได้ทิ้งพระองค์ไปนั้นเนี่ย พระองค์ส่งกิเดโอนไปช่วยชาวอิสราเอล แต่กิเดโอนเองก็สงสัยว่า ถ้าพระเจ้าอยู่กับอิสราเอล ทำไมจึงเกิดเหตุร้าย กับอิสราเอลเล่า เทวดาจึงบอกท่านว่า พระเจ้าสถิตกับท่าน และท่านจะเอาชนะชาวมีเดียนอย่างง่ายดาย ข้อคิดสั้นๆก็คือ สำหรับพระเจ้าแล้ว ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าพระองค์ปรารถนาสิ่งนั้นก็ประสบความสำเร็จนะครับ ความร่ำรวยเป็นพระพรของพระเป็นเจ้า ถ้าเรารู้จักแบ่งปันพระพรนี้ให้คนอื่นด้วย แต่ถ้าหากเราเป็นคนขี้เหนียว พระพรนั้นก็ไม่ได้เกิดผลอะไรมากมายสำหรับชีวิตของเราในโลกนี้และโลกหน้า ข้อความของพระวรสาร ที่ต่อเนื่องจากคำพูดเมื่อกี้นี้ก็เห็นว่า พระเยซูเจ้าเมื่อเห็นหนุ่มเศรษฐีเดินหนีไป พระองค์จึงบอกเราว่า คนร่ำรวยจะเข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์ยากมาก อูฐ จะลอดรูเข็มนี่ยังง่ายกว่า พี่น้องทราบว่าที่กรุงเยรูซาเล็มนั้นมีประตู ชื่อว่ารูเข็ม เมื่อพระเยซูเจ้าพูดถึงเรื่องนี้บางคนไม่เข้าใจก็คิดว่าเจ้าอูฐนี่มาลอดรูเข็มที่พวกเราใช้สำหรับเย็บผ้าคงไม่ใช่ รูเข็มในที่นี้มันหมายถึงประตูที่ต่ำมาก ประตูนั้น คนที่จะเดินเข้าออกได้ต้องคลาน ต้องก้ม ฉะนั้น ถ้าอูฐจะมาลอดประตูนี้ คนก็ต้องขนสัมภาระออกจากหลังเสียก่อน แต่ก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดีเพราะอูฐมันตัวใหญ่ หนุ่มเศรษฐีแบกสมบัติ ที่สักวันหนึ่ง ก็จะสูญหายไปก็เป็นของคนอื่นไป และเขาเองก็จะจากโลกนี้ วิญญาณของเขาเปลือยเปล่า เพื่อไปพบกับพระผู้สร้าง และอะไรจะเกิดขึ้น พวกเราก็ตอบได้นะครับ เพราะฉะนั้นศิษย์ของพระคริสตเจ้า จะต้องละทิ้งทุกอย่าง ที่ไม่จำเป็น สำหรับชีวิตนิรันดร เพื่อติดตามพระคริสตเจ้า แต่ถ้าเขายังติดยึดอยู่กับเงินทองข้าวของ หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น เขาก็จะไม่ได้รับรางวัลที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ ใช่ครับ ทุกวันนี้พวกเราก็เห็นมีคนสะสมมากมายหลายอย่าง สะสมเงินทองเป็นต้น และในที่สุดในช่วงของโควิดเนี่ยพวกเราก็เห็นว่ามีอะไรหลายอย่างที่สอนเราอยู่เหมือนกันว่า มันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านั้นหรือเปล่า เราทำมาหากินก็จริงแต่ส่วนหนึ่งของชีวิตนั้นเราต้องฝากไว้กับพระเป็นเจ้าเราต้องสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อเราจะได้ไปพบกับพระองค์ไปอยู่กับพระองค์ มิฉะนั้นถ้าหากวันตายนั้น ตัวเราไม่เล็ก พอที่จะรอดเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้เนี่ย เราก็ขาดทุน เราก็เสียเวลาชีวิตของเราก็ไร้ค่า ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พวกเรารู้จักใช้ของสิ่งของต่างๆในโลกนี้ด้วยดีนะครับสวัสดีครับ